สวัสดีจ้า ยายหนูจ้า Channel มาอีกแล้วค่ะพี่น้องจ้า มื้อนี้ยายสิพาพี่พาน้องมาต้มจืดฟักกินค่ะพี่น้อง ต้มจืดฟักใส่น่องไก่นะคะ นี่น่องไก่ที่ยายเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วพี่น้องนะคะ ยายสิต้มจืดฟักใส่แครอท แล้วก็ใส่เห็ดหอม แล้วก็ใส่หัวหอมใหญ่ค่ะพี่น้อง หัวหอมใหญ่นี่สิเพิ่มความหวานค่ะนะคะ แครอทนี่ก็เพิ่มสีสันค่ะพี่น้อง รสชาติก็สิกลมกล่อมเข้านำกันนะคะ ฟักลูกบักใหญ่หนึ่งค่ะพี่น้องจ้า เดี๋ยวยายก็สิหั่นค่ะพี่น้อง หั่นดีๆเป็นชิ้นนะคะ แล้วยายสิเอาลงหม้อค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ยายสิพาพี่พาน้องมาต้มจืดฟักกินค่ะพี่น้องนะคะ บ่มีหยังมากมายค่ะพี่น้อง ต้มจืดฟักสดฮ้อนๆกินนะคะ ต้มจืดฟักนี่ก็ฟักมีประโยชน์ค่ะ ฟักนี่เฮ็ดให้อิหยังก็เพิ่นว่าร่างกายเย็นนะคะ เวลามีไข้มีหยังนี่เราก็กินได้ค่ะพี่น้อง สด แล้วก็สิเฮ็ดให้เย็นค่ะ ฟักนี่นะคะ รสชาติสิ โอ้ย แซ่บค่ะพี่น้อง จั่งมาเบิ่งกันนะจ๊ะ ยายสิหั่นลงหม้อค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ยายก็สิเอาอันไก่ลงก่อนค่ะพี่น้อง นี่ยะ มาเบิ่งค่ะ ยายอันตั้งหม้อไว้เรียบร้อยนะคะ หม้อนี่ยายใส่เกลือไว้ค่ะพี่น้อง ใส่เกลือใส่ฮากผักชีไว้ เดี๋ยวยายก็สิเอาไก่ลงไปค่ะพี่น้อง น่องไก่ ต้มน่องไก่ให้มันนั่นเปื่อยๆก่อนนะคะ เดี๋ยวยายก็สิเอาแครอทลงไปค่ะพี่น้องจ้านะคะ เดี๋ยวยายสิให้หั่นค่ะพี่น้อง จั่งตามมาเบิ่งกันจ้า ต่อมายายก็สิเอาแครอทลงไปค่ะพี่น้อง แครอทนี่มันสิสุกยากแหน่นิดนึงนะคะ เอาลงไปค่ะพี่น้อง เอาลงใส่หม้อนะคะ นี่นะคะ แครอทลงไป ต้มไปเรื่อยๆค่ะพี่น้อง หลังจากที่ยายหั่นไว้เรียบร้อยแล้ว ยายก็สิเอาแครอทนั่นล่ะลงก่อนค่ะพี่น้อง ลงให้มันพร้อมกันกับไก่นะคะ แล้วก็สิใส่เห็ดหอมสดลงไปค่ะ ยายบ่มีเห็ดอันหอมแห้งนะคะ ใส่เห็ดหอมสดลงไป น้ำซุปนี่ยายใส่แต่เกลือเด้อค่ะพี่น้องจ้า ใส่เกลือแล้วมันสิเฮ็ดให้น้ำใสค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาวเข้าไปแล้วมันสิเป็นออกดำๆเนาะพี่น้อง ใส่เกลือเข้าไป ต้มจืดนี่ใส่เกลือมันสิเฮ็ดให้น้ำใส รสชาติแซ่บค่ะ แล้วก็สิใส่หัวหอมลงไปเพิ่มความหวานค่ะพี่น้องจ้านะคะ จั่งตามมาเบิ่งกันจ้า หลังจากที่ยายใส่แครอทลงไปแล้วพี่น้อง แล้วก็ใส่เห็ดหอม เดือดมากเลยค่ะ หม้อยาย แล้วยายก็สิใส่ฟักลงไปค่ะ ฟักนี่เป็นฟักอ่อนค่ะพี่น้อง แป๊บเดียวมันก็สุกแล้วนะคะ ต้มจืดฟักใส่น่องไก่ค่ะพี่น้อง หอมออกมาค่ะ กลิ่นหอม นี่นะคะ เป็นตาแซ่บบ่คะคุณนะพี่น้อง เดี๋ยวยายสิ แครอทอยู่ข้างล่างค่ะ ต้มจืดฟัก เดี๋ยวให้มันเดือดสักพักก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมาเบิ่งกันจ้ะพี่น้อง เวลามันสุกแล้วนะคะ น้ำใสงามงามพี่น้อง สีสันจากแครอทเนาะ นี่ค่ะ หลังจากที่ทุกอย่างเฮาใส่รวมกันไปแล้วค่ะพี่น้อง นี่ยายชิมรสชาติเบิ่งแล้วค่ะ แซ่บแซ่บค่ะพี่น้อง เฮาบ่ต้องใส่หยังหลายนะคะ ใส่แต่เกลือลงไปค่ะพี่น้องจ๋านะคะ น้ำซุปก็สิใสน่ารับประทาน น่าซดค่ะพี่น้อง เป็นตาซดฮ้อนๆค่ะพี่น้อง มาเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้มากินต้มจืดฟักบ้านยายหนูค่ะพี่น้องจ๋านะคะ ต้มจืดฟักใส่กระดูกไก่ค่ะพี่น้อง โอ้ย สีสันนี่งามแซ่บค่ะพี่น้อง เฮ็ดเองกินเองค่ะพี่น้องจ๋า มาเด้อ มาเด้อจ้า มากินต้มจืดฟักบ้านยายหนูค่ะพี่น้อง เดี๋ยวยายก็สิเคี่ยวไปเรื่อยๆ ให้ทุกอย่างเปื่อยนะคะ คือให้นุ่มนะคะพี่น้อง มันจั่งสิรสชาติกลมกล่อมนะคะ นี่ค่ะ ยายชิมรสเบิ่งแล้วค่ะพี่น้อง แซ่บค่ะ มา มาจ้า มาพี่น้องจ๋า มากินต้มจืดฟักบ้านยายหนูค่ะ มื้อนี้ต้มเผื่อหม้อบักใหญ่ค่ะนะคะ เดี๋ยวยายตักฟองมันออกกันเด้อพี่น้อง มันก็สิมีฟองขึ้นมาเรื่อยๆเนาะ ตักออกปานใดมันก็บ่เบิดค่ะพี่น้องจ๋านะจ๊ะ เวลาเฮาเฮ็ดอันกับผงกับข้าวนี่ มันก็สิมีฟองขึ้นมา มันก็สิมีความมันบ่ค่อยอันนี้ปานใดเนาะ ฟองมันเดือดนะพี่น้อง ทุกอย่างเฮาต้องตักออกค่ะ เห็ดหอมก็หอมหอมค่ะพี่น้องจ๋า คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละค่ะพี่น้อง ยายอันต้มจืดฟักใส่น่องไก่นะคะ ใส่แครอทสู่พี่สู่น้องกินค่ะพี่น้องจ๋านะคะ ยายก็ขอบคุณสำหรับการติดตามช่องยายหนูจ๋าแชนแนลด้วยค่ะพี่น้องจ๋านะคะ ถ้าเบิ่งคลิปแล้ว ถ้ามักแล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ยายแหน่เด้อค่ะ กดกระดิ่ง ดิ่งๆ ให้ยายค่ะพี่น้อง เพื่อเตือนสิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปให้ยายนะคะ สิได้มีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปค่ะพี่น้อง ยายก็เฮ็ดคลิปลงเกือบซุมื้อซุมื้อแล้วค่ะพี่น้องค่ะนะคะ เพื่อพี่เพื่อน้องเฮาสิได้เบิ่งนะคะ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ค่ะพี่น้อง บางคลิปบางอย่างก็มีสาระ บางอย่างก็บ่มีสาระค่ะ เล่นไปหัวไปค่ะพี่น้องจ๋า ไปแล้วค่ะ คลิปนี้ก็ได้นะคะ เอาต้มจืดฟักมาสู่พี่สู่น้องค่ะพี่น้อง ขอบคุณสำหรับการติดตามอีกทีหนึ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ